สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็อยู่กับครูชัยรัตน์ หมู่บัณฑิตอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ ต่อกันเลยนะครับนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ท่าที่หนึ่งนะครับ เป็นท่าการเคลื่อนไหวแบบย่ำเท้าอยู่กับที่นะครับ หรือการเดินนั่นเองนะครับ คือจังหวะที่เราย่ำเท้านะครับ เราจะเหวี่ยงแขนพร้อมกับการย่ำเท้าไปด้วยนะครับ ทำทั้งหมดสามเซตนะครับ เซตละสิบครั้ง หรือจนกว่าจะเกิดความชำนาญนะครับ ท่าที่สองนะครับ จะเป็นท่าการเคลื่อนไหวแบบเดินไปข้างหน้า แล้วก็เดินถอยหลังนะครับ ท่านี้เราจะเดินไปข้างหน้าทั้งหมดห้าก้าว แล้วก็เดินถอยหลังทั้งหมดห้าก้าวนะครับ ทำทั้งหมดสามเซตนะครับ เซตละสิบครั้งนะครับ หรือจนกว่าจะเกิดความชำนาญครับ ท่าที่สามนะครับ จะเป็นท่าการเคลื่อนไหวแบบเดินไปข้างหน้าและถอยหลังเหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะเปลี่ยนจากการแกว่งแขนเป็นการกางแขนนะครับ เพื่อฝึกการทรงตัวของตัวนักเรียนนะครับ ทำทั้งหมดสามเซต เซตละสิบครั้งนะครับ หรือจนกว่าจะเกิดความชำนาญครับ ครับ สำหรับทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทักษะของการเดินย่ำเท้าอยู่กับที่ หรือทักษะการเดินไปข้างหน้า การเดินถอยหลัง การทรงตัวนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นทักษะที่ง่ายครับ ครูก็ฝากนักเรียนให้ไปฝึกกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ